อะไรนะลูก
ขนม
แกะไม่เป็น
ลูกจะเรา
ให้ใครแกะให้
หนู
แกะเอง แกะเองครับผม อ่ะแกะเองเลย น้องโตแล้วน้องต้องแกะเอง เอาคุกกี้ไปแกะเองอะครับ สนใจแม่หน่อย เอานั่งลงแล้วก็แกะเอง จริงจังเนาะเรื่องกินขนมเนี่ย น้องกวินน้องกวิน
ไอ้หมด
ทำไมอะลูก
หมด
หมด นี่ไงทำไมไม่กินล่ะอันเนี้ย ไป เอาหนูแกะเป็นเหรอลูก
มาแกะเป็น
แกะไม่เป็น
แกะเป็นแกะเป็นแม่
ทำไม
แม่แกะเอาแกะเป็น